ครับสวัสดีครับผมอยู่กับชูลูกอีสานนะโคซิ่งครับ ก็ไปไหนมาเช้า ดูกันเลยครับ อึ่งก็ยังร้อง ไร
ปูตัวหนึ่งกระปู
โอ้ อู้ ใหญ่แท้
ไม่รู้มันเข้าไปติดยังไงไม่รู้
หัวอาหารหมด
อาศัยหัวอาหารหมดก็ได้
นั่งหงายท้องน้ำใหญ่จน
น้ำมาเยอะ
มันใส่เอากระปูเต็มเลย
โอ้ทำไมได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาบูเลย
โหตกใจจนไปยกปูอาบ
อู้ ปลาบูตัวใหญ่มากเลย
โคตรเห็น
กุ้งถูกไหมล่ะ
หอยทั้งกุ้งทั้งปู
โอ้ยปวดมือ
หัวอาหารหมด
น้ำมันไหลดิบางอันหงายท้องอยู่ข้างบน
ทั้งหมด ขนาดอันไม่ใส่หัวอาหารได้
เอาอะไรใส่
โอ้หอยเชอรี่มันคลานออกแล้ว
เอาอะไรใส่นั้น
เอาไว้อย่างนี้แหละ
น้ำไหลเยอะไหม
เยอะ
โอ้
ใส่เอาที่กระปู
อู้เยอะนะมันจะขาดมุ้งหมดนะ
กระปูมันชอบปีนขึ้นในนี้แล้วมันก็กระโดดออก
กุ้งตัวใหญ่นะ
หนูหอยมันกินกุ้งเข้าไป
หอยใส่ครุต่ำมาใส่สูงสูงก็ออกได้หมดเลย
ไหนดูหอยมันกินกุ้งเข้าไป งับก็งับไปเลย
มันหนีหมดเลยนี่มันหนีตามนี่เลย
ไม่ใส่น้ำเยอะมันก็ตาย
ลูกตัวใหญ่ๆนี่
มีปูตัวอยู่ในนี้ด้วย จ๊ะเอ๋ ชอบปีนนะ
ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ น้ำไหลแรงแล้วใช่ไหม
แดงแล้ว ตัวแม่อันนี้ตัวลูก
ขึ้นไหมน้ำมันขึ้นมัน
ขึ้นอยู่ขึ้นเยอะอยู่ ก็จะใส่ดินมันไปจะใส่เอาปู
กระปูมชอบเข้า
ได้เยอะอยู่นะนี่ กุ้ง
อันที่มันใส่หัวอาหารอย่างได้เยอะเลย
เอาอะไรมาแยกกระปูออก
เอาอะไรเอาถังแยกกระปู
อันตะกร้าสีเขียว
เออใช่แล้วมันปีนขึ้นได้นี่ มันก็ปีนขึ้นได้
สปูใช่
เนี่ยอันนี้เอาไว้ใส่กุ้ง เอาปูใส่ในนี้
ปลาบูครับอู้
แม่ปลาบู
ท้อง ดูครับพี่น้อง มันกินกุ้งหมดแล้ว ตัวเลย
ปูหนีเลย
โอ้
อยู่ตรงนี้ มันจับยาก
จะโยนปูด้วยตัวอยู่ในนี้มันกิน
ตัวอะไร
มัน
ก็มันไหลจากมาเข้าไปในนั้นไง
เงี่ยง ปูเยอะนะ เสียงอึ่งร้องครับ อึ่งร้องทั้งคืน ปลาขึ้นแล้วมั้งเต็ม
น้ำขึ้นมันจะเข้า
โอ้โดนปูเยอะแท้นี่ ตั้งหลายตัว ปูปลาบู
เฮ้ยเอาลูกมันอยู่ด้วยเหรอ เลย แล้วดูมันไปนั่ง
น้ำมาใส่ลูก จะได้เก็บกุ้ง
อันนี้ที่ใส่กุ้งเอ้ยอันนี้ที่ใส่ปลาก็ได้ ใส่ปลา
ใส่ปนกัน
โอเค ก็มีตะกร้าสีเขียวอยู่แล้ว
กุ้ง ตัวใหญ่อยู่ครับ ฝนมันตกทั้งคืนครับไม่ค่อยโดน โดนแต่ปลา
พระแม่บอกว่าใส่ไปเลย ใช้ปนกันเลย คนกัน จึ๊บจับยากใช่ไหม นี่เพราะแม่ใส่เข้าไปเลย มาเอาสีแบบมาเข้าปน
ตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่
ดูดใช้หน้าอีกแล้ว ไม่ให้จับ
อ๋อมันขึ้นได้ลูก
มันขึ้นได้
เอาอะไรมาใส่ไหม
แต่ตอนที่แม่จับมันไม่ขึ้นเลย ลองไปซะ ปลายังมีชีวิตอยู่ อึ่งร้อง ตัวอะไร ฮะ โอ้ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ไปใกล้ๆก็ไปตัวเองอ่ะ รอกินหอยกินปู
ปลาหมอ ปลาหมอ อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อมกร
ก็ส่งเส้นนี้ไม่ไหว
นอนอมก